ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะขอบคุณ7ล้านดวงตานะคะ พรนะคะก็ฝนตกนะคะแล้วก็ตกค่อนข้างแรงแต่ ไม่มีฟ้านะคะไม่มีเสียงฟ้า มีแรงมาเป็นช่วงๆก่อนหน้านี้ เอาดูหลานเล่น คุณครูใจใจมันนี่ค่ะสวัสดีค่ะคุณส้มสวัสดีพี่เวทินชนะสิทธิ์นะคะยินดีต้อนรับสู่ห้องไลฟ์ของอนุชโพสิทธิ์หรือเรียกสั้นๆว่าส้มก็ได้นะคะยินดีต้อนรับทุกท่าน คุณณรงค์ฝนตกไหมคะ ตอนนี้สมุทรสาครฝนตกนะคะตก คุณใจทานข้าวหรือยังคะ <laughs> ป้าโมบอกว่าระยองฮิสั้นไม่เป็นไรค่ะฮออิฮินะคะอ่านว่าฮออิฮิสวัสดีครับคุณส้ม โอ้ยสวัสดีครับพี่จันยาจากพี่ต้นวงศกรค่ะ พี่ต้นกินข้าวก็ได้ไม่เป็นไร โอเคด้วยนะคะ ขอให้คนที่เป็นคุณแม่นะคะคุณแม่ทุกคนเลยนะคะแล้วก็คนที่เป็นคุณลูกทุกคนเลยนะคะมีสุขภาพที่ดีแข็งแรงกันทุกคนสวัสดีพี่บุญรอดค่ะพี่เบียร์คือพี่ที่ทำงานเก่าอะค่ะเขาออกไปแล้วนะคะตอนนี้เขาได้ดิบได้ดีไปแล้วนะคะ ดีครับพี่รอดนะคะจากพี่ต้นวงทุกคนนะคะ สวัสดี7ล้านดวงตาที่อยู่ด้วยกันนะคะก็ยืนยันตัวตนนะคะ ครึ่งชั่วโมงเจอกันครึ่งชั่วโมงนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะคะแล้วไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากเลยนะคะขอบคุณทุกคนนะคะสวัสดีทุกคนค่ะ เพิ่งล้างรถเมื่อเช้าฝนตกเฉย <laughs> ล้างรถเป็นคาถาเรียกฝนชั้นดีค่ะพี่ต้น <laughs> สวัสดีค่ะคุณรอดนะคะวันนี้ค่อนข้างรู้สึกว่ามืดๆนะคะเพราะว่าเปลี่ยนมุมนิดนึง <laughs> ไม่ได้ยิน ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนสู่สมุทรสาครในวันที่ฝนตกนะคะวันนี้ก็นะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนที่แวะเวียนมาส่งกำลังใจทักทายนะคะสวัสดีครับคุณปุ๊นะคะจากครูอุค่ะ สวัสดีค่ะพี่กบคนสวยจากอภัยชลาชิตค่ะสวัสดีค่ะพี่เว คุณใจทานข้าวหรือยังคะ พี่ภูสันนิสาค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนที่แวะเวียนมาส่งกำลังใจทักทายนะคะมากบ้านพี่ต้นก็แรงเหมือนกันนะคะพี่วิไลวัน สวัสดีครับทุกคนรอบห้องจากพี่เวทินค่ะครูอุจุค่ะ ฝนก็แรงมากเลยนะคะก็เลยกลับมาไลฟ์อยู่ในห้องดีกว่านะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ อะไร อ๋อทางของพี่บุญรอดเขาน่าจะเป็นแบบน้องหวานพี่วิไลวันกับน้องปูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่เอาหรอก หลานสาวเข้ามาค่ะหลานสาว เดี๋ยวนะจะเปลี่ยนมุมเพราะว่ามันดูมืดๆแปลกๆ สวัสดีน้องต้นนะคะจากฟ้าเบาๆนะคะมีฟ้าเบาๆแล้วก็ฝนเริ่มซาลงนะคะแต่ก็ยังตกแรงเหมือนเดิมสวัสดีคุณใจจากน้องหวานหวานเล็บสวยค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเลยฝนก็แรงมากเลยนะคะก็เลยกลับมาไลฟ์อยู่ในห้องดีกว่านะคะ มีเสียงฝนนะคะเพราะว่าตอนนี้ข้างนอกฝนตกแรงมากเลยนะคะ วันนี้ข้างนอกฝนตกแรงมาก <laughs> อาจจะมีเสียงฝนบ้างนะคะเพื่อน ฝนนะคะ สวัสดีค่ะน้องส้มคนสวยล้านวิวสวัสดีมาดามใจใจมันนี่มันนี่นะคะยินดีต้อนรับสู่ห้องไลฟ์ของอนุโพสิตค่ะวันนี้สมุทรสาครฝนครับโอเคค่ะอุจุนะคะสวัสดีทุกคนรอบห้องจากพี่กบนะคะขออนุญาตไหว้พระสวดมนต์ก่อนนะคะอุ้ยตอนนี้ธรรมะธรรมโมนะคะพี่เบียร์แต่ในความที่เราไม่ได้เจอทักทายเพื่อนๆมา2 วันแล้วนะคะเราก็เลยถือโอกาสขึ้น ทักทายเพื่อนๆสักหน่อยดีกว่านะคะโมถามว่าฝนตกหนักกี่โลคะเพิ่งได้5 นาทีอ๋อ เปียกฝนหรือเปล่าพี่ต้น กลับจากสนามบนกลับจากสนาม สวัสดีทุกท่านเลยสวัสดีทุกคนสวัสดีทุกคนนะคะ กินข้าวหรือยังจ้าน้องปู ท่านเลยค่ะสวัสดีพี่วิไลวันสันทารุณัยด้วยค่ะยินดีต้อนรับนะคะพี่วิไลวันฝนตกไหมบ้านส้มฝนตกแรงมากเลยค่ะครูอูก็สวัสดีภูสันนิสาค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่าน ขออนุญาตแป๊บนึงนะคะไปแอบเปิดพัดลมแป๊บนึงข้างในห้องร้อนอบ เอาดูหลานเล่น ประโมพี่ต้นบอกว่าให้ถามส้มนะคะว่าฝนตกหนักหรือเปล่าสวัสดีค่ะคุณต้นจากคุณครูใจใจค่ะสวัสดีค่ะพี่ต้นจากอำไพชลาสวัสดีพี่บุญรอดค่ะพี่เบียร์คือพี่ที่ทำงานเก่าอะค่ะเขาออกไปแล้วนะคะตอนนี้เขาได้ดิบได้ดีไปแล้วนะคะ ดีครับพี่รอดนะคะจากพี่ต้นวงโอเคค่ะครูอุ จากอำไพชลาชิตนะคะน้องอำไพสวัสดีครูอุด้วยนะคะสวัสดีค่ะครูอุจาก เจอกันก็แวะมาทักทายกันได้เลยนะคะ วันนี้เรากลับด้านนิดนึง ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะเจอกันสวัสดีคุณณรงค์ด้วยนะคะคุณณรงค์ขวัญนายังอยู่นะคะเพื่อนๆทักทายคุณณรงค์ได้นะคะ สวัสดีทุกท่านครับจากพี่ต้นวงศกรค่ะแต่โปรไฟล์เราไม่คุ้น โปรไฟล์ไม่คุ้น กี่โลคะน้องต้น <laughs> ฝนตกหนักมากกี่โลคะประโม <laughs> พี่ต้นบอกว่าให้ถามส้มนะคะว่าฝนตกหนักหรือเปล่าสวัสดีค่ะคุณต้นจากคุณครูใจใจค่ะสวัสดีค่ะพี่ต้นจากอำไพชลามาทานแจ่วฮ้อนหูทานแจ่วฮ้อนกับอากาศเย็นๆฝนตกรินๆนี่โอ้โห โอเคเลยนะคะแจ่มเลยสวัสดีค่ะสวัสดีหวานหวานเล็บสวยนะคะยินดีต้อนรับสู่ห้องไลฟ์ของพี่ส้มอนุโพสิทธิ์ค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะคะ มี สวัสดีน้องต้นนะคะจากพี่ เจอกันแวะมาทักทายกันได้ค่ะถ้าได้ยินเสียงฝนนะคะก็ต้องขออภัยด้วยนะคะเนื่องจากว่าตอนนี้นะคะที่สมุทรสาครนะคะส้มอยู่สมุทรสาคร สวัสดีทักทายในวันแม่แล้วก็วันที่ฝนตกด้วยนะคะวันนี้ฝนตกแรงมากคือตั้ง ขอบคุณทุกคนที่แวะเวียนมาส่งกำลังใจทักทายนะคะแต่ฟ้าร้องยังมีอยู่เพื่อนๆได้ยินเสียงว่าเปล่าคะ ขออนุญาตแป๊บนึงนะคะไปแอบเปิดพัดลมแป๊บนึงข้างในห้องร้อนอบ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะฝนเริ่มซาลงแล้วค่ะน่าจะไปตกแรงแถวบ้านพี่ต้นแล้ว ใช่พี่ต้นเรียกพี่เวถูกแล้ว อ่ะพี่ต้น21ค่ะ2521ใช่ภูมิดิตค่ะ ยินดีต้อนรับคุณเบียร์ค่ะสวัสดีค่ะป้าจากอำไพชลาชิตนะคะต้องถามส้มเห็นในคลิปส้มช่างอยู่เสียงฝนร่างนะคะเพื่อนาน รับบรรยากาศฝนตกอากาศเย็นๆแต่ด้วยความที่ตกแรง วันนี้ตกแรงมากเลยนะคะก็เลยเปลี่ยนที่ไลฟ์กับ อ๋อระยอง โอเคค่ะ ยังไงก็เจอกันก็ผ่านมาเจอ สวัสดีคุณณรงค์ด้วยนะคะคุณณรงค์ขวัญนายังอยู่นะคะเพื่อนๆทักทายคุณณรงค์ได้นะคะ สวัสดีทุกท่านครับจากพี่ต้นวงศกรค่ะแต่โปรไฟล์เราไม่คุ้น โปรไฟล์ไม่คุ้น กี่